เครื่องสูบน้ำ2 นิ้วมันไปช้า เราก็เลยจะเปลี่ยนเป็นท่อ4 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้ว นะครับ ไม่รู้มันจะ เป็นยังไง คอยดูกัน เขาดูหรือยังว่ามันท่อมันเข้าได้เปล่า
บ่
ฮะ
เนี่ยเขาบ่ได้แต่ว่าเนี่ยมึง คือส่งหน่อยกว่าหูท่อ
ซื้อท่อมาน้อยกว่า
เออ
ซื้อท่อมาน้อยกว่า
เนี่ยมันตัวนี้ใหญ่กว่าอีกเนี่ยเขาบ่ได้ก็
บอกว่าเกียรมันว่าเอามาให้มันล่นไฟแล้วค่อยอันนี้
โอ้โอ้
ลบก่อนนะ
ทด
ที่ขอดู
จะทดว่างั้นเหรอ
นี่มันหนึ่ง
อืม ดูข้างในเดี๋ยวอยู่น่ะ มันบ่มีอันนี้ไม่แค่สาม
ท่อ4ไม่มี
บ่มี
เอาท่อ PVC ทด มาสวมเลย
นี่ท่อหกสิ
นะครับวันนี้ช่างกำก็ จะ ดูเพราะเครื่องนี้ก็ไม่ได้ใช้งานมาครึ่งปีนะครับผม ท่อสูบน้ำ4 นิ้วเบนซินนะครับผม เครื่องละ 4,000 บาทนะครับ ถ้าซื้อสดก็ 3,500 ซื้อผ่อนก็ 4,000 เราก็เลยซื้อมา 20 เครื่องนะครับ ตอนนี้ก็ มีคนมาเอาไปหลายเครื่องอยู่นะครับผม นะครับก็เงินผ่อน อันนี้หัวหน้ากรรมก็กำลัง อันนี้ครับ เพราะว่ามันพอหมดหน้าน้ำมันก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเนาะ จะเอาไปสูบแต่ปลา สูบบ่อจับปลา ตอนนี้กำลังดูเพราะว่า เอาไว้ในโรงรถฝนสาดน้ำเข้าเครื่อง น้ำเข้าหัวเทียนนะครับ ไอ้บิ๊กไปลุยอะไรมาเนี่ยโอ้ไป ไปเกลือขี้ดินมาอ้วนนะ ว่าเล่นน้ำดอก จะติดไหมเนี่ย ท่อนี้เอาไฟลนอีกโอ้โห สวมเข้าได้ไหม คาดว่าจะสวมเข้าได้ไหม ไปดู ท่อมันแข็งเกิน เนาะ จะไปจับยังไง
เนี่ยเขารวมวัดเขาเลยว่าเรื่องมัน จูดแต่มันเชื่อมอะไรวะ หน่อยก็กระเชียน
เบิกบ่ได้เลย
เนาะ
ไม่ทอรถบ่
ท่อมันเล็ก
หาตัวสุด
สายย่างหัดบ่ได้บ่
นะ
พันไปเลย พันได้อยู่ ทางออกสิบ่
ทางเข้า
ว่าทางเข้าแม่ทางเข้าตรงนั้นเด้
ทางเข้า
แน่นสิ
เนี่ยมันอยู่เด้
ว่ามันดูดบ่ได้เลยเด้มันจูด
ได้อยู่หรอกได้อยู่
เอาผ้าหยัดเหรอ
ยัดแล้วเต็ม
ได้ข้อต่อเนาะ4 ทด3
อันนี้มันมาจากเครื่องเป่า บ่มีโทรมานะ
อันนี้ซื้อมื้อวานเลยนี่ นี่ ซุมนี้ 9,000
คอยดูนะครับผม
เฮ้ย มันมี 9,000 หรอก
900 ว่า
950
950 เขาขายเมตรละ 300 400 นู่น แพงเลยนี่
จะบาท
บ้านม่วงเอาไปยังไม่เอามาคืนเลย ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ